ส่องกล้องไม่น่ากลัว แค่เตรียมตัวให้พร้อม ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย หก ชั่วโมง สำหรับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เราจะต้องทานยาระบายเพื่อล้างลำไส้ให้สะอาด คนที่มีโรคประจำตัว ทานยาเบาหวาน ทานยาละลายลิ่มเลือด หยุดยาวันหรือ สอง วันก่อนทำก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ หลังตรวจเสร็จนะครับ พักฟื้นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็สามารถกลับบ้านได้ ควรจะมีคนมารับดีที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำการตรวจส่องกล้องเสร็จแล้วตื่นมาเป็นปกติ พบกับคุณหมอได้เลย รับฟังผลได้ทันทีสำหรับผลชิ้นเนื้อรอประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก็จะทราบผลทั้งหมด สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ แต่อยากให้เป็นกิจกรรมที่สบายๆ ทานอาหารอ่อนๆย่อยง่ายสักหนึ่งมื้อเพื่อดูซิว่าเรามีอาการอึดอัดไม่สบายท้องหรือไม่ ถ้าเกิดไม่มีอาหารมื้อถัดไปก็สามารถทานได้ตามปกติ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเป็นการตรวจที่ง่าย ปลอดภัยไม่เจ็บและทันสมัย แถมยังทำให้ท่านสามารถได้รับการรักษาหรือการวินิจฉัยอย่างถูกต้อง และก็มีความปลอดภัยมากๆด้วยครับ ตรวจก่อน รักษาทัน สามารถป้องกันโรคได้